สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆนะครับในการสร้าง smart key นะครับและโปรแกรม smart key นะครับตัวนี้ในรถ Honda นะครับ CR-V ปีประมาณทัก 2015 นะครับตัวนี้เป็นระบบ Smart Key แบบ Push Start 2 ปุ่ม แต่ยังเป็นทรง Smart Key รุ่นเก่าอยู่นะครับเป็น 2 ปุ่ม วันนี้เราจะสร้างนะครับด้วยเครื่อง IM 508 นะครับ
การบันทึกการจอดรถจะเริ่มต้นในขณะนี้
แล้วก็ สร้างรีโมทด้วยตัว iKey นะครับ ตัวนี้เป็นตัว iKey เป็น Smart Key ล่าสุดของ Autel นะครับ เป็นตัว Smart Key นะครับ ตัวนี้เราใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูวิธีการสร้างและโปรแกรมกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ขออนุญาตเรา เช็ครีโมทตัวเดิมก่อนนะครับ รีโมทตัวเดิมนี่มันเป็นชิป 46 นะครับ แล้วก็ขึ้น 433 นะครับ เราเช็คแล้วนะครับ เราก็จะมาสร้างกันนะครับ ก็ในเมนูของเครื่อง IM 508 ใหม่นะครับ มันจะมีตัวเมนูใหม่ก็คือตัวคีย์อเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ เกิดมาเพื่อสร้างตัว Smart Key นะครับ ตัวคีย์อเนกประสงค์ของ Autel เนี่ยจะมีตัว IK ตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวสร้าง Smart Key นะครับ ในรุ่นต่างๆ ได้เยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ อันดับแรกผมใส่เข้าไปก่อนนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเมนูสร้าง Smart Key ตัวนี้เป็นการอ่าน Smart Key แล้วก็ตัวนี้เป็นสามารถจะปรับ adjust ปุ่มได้นะครับ เกิดปุ่มมันไม่ตรงเนี่ยก็เปลี่ยนปุ่มได้โอเค เรามาดูสร้าง Smart Key ก่อน ตัวนี้ก็เป็นเอเชียนะครับ เพราะมันเป็น Honda ตัวนี้เราต่อสายนะครับ ต่อสาย USB เข้ากับตัว XP 200 นะครับ XP 200 แล้วก็ต่อตัวนี้เข้ากับ พอร์ต OBD นะครับ โอเค แล้วก็เลือกเป็น Honda นะครับ ตัวนี้เลือกเป็น รุ่น CR-V ตัวนี้ปีประมาณสัก2014-15 นะครับ มันจะมีทรงนี้อยู่ แล้วก็ดูแล้วนะครับว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็น ID 46 นะครับ เป็นรุ่นโมเดล 2012-16 นะครับ เป็น 433 แล้วก็กดเลือกรุ่นตัวนี้ ที่เมนูของตัวการสร้างกุญแจอเนกประสงค์นะครับ มันก็จะแจ้งว่าตัวนี้เป็นรุ่นไหน เป็น reference number อะไร เป็น 433 ID 46 ตัวนี้ก็มีคำแนะนำว่าให้แน่ใจว่าในรัศมี 10 เมตร ช่องเสียบพวกนี้หลีกเลี่ยงว่าอย่าให้มีดอก smart key อื่นๆนะครับ โอเค แล้วก็ใส่ดอกเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็กดสร้าง เครื่องต้องต่อ Wi-Fi นะครับ เดี๋ยวเราหยิบมาให้ดูใกล้ๆนะครับ จะได้เห็นภาพ เครื่องกำลังอัปเกรดตัว คีย์อเนกประสงค์นะครับ ตัว iKey ตัวนี้กำลัง น่าจะกำลังเขียนโปรแกรมเข้าไปนะครับ ตอนนี้กำลังสร้างครับกำลังเขียนตัวกุญแจอยู่ เรียบร้อยนะครับ สร้างเสร็จแล้ว ถ้าเราต้องการจะสร้างเพิ่มก็กดต่อไปนะครับ ก็สามารถเอาดอกใส่ได้เลย อันนี้เสร็จสิ้นเราทำสร้างตัวเดียวนะครับ อันนี้ก็หมดหน้าที่ของการสร้างเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะทำการโปรแกรมนะครับ เราก็กดย้อนกลับ นะครับ กดย้อนกลับ เราไปย้อนกลับไปที่เมนเมนูนะครับ ทีนี้เราก็มาจากคีย์อเนกประสงค์เราก็มาที่ emo นะครับ แล้วก็ on switch กด 2 ครั้งให้ on switch นะครับ ให้หน้าปัดขึ้นนะครับ ก็ เราก็เลือก Honda นะครับ
GPS ได้เชื่อมต่อแล้ว
เราเลือกเป็นแบบอัตโนมัติเลยนะกันนะครับ จะได้ง่ายขึ้น ก็กดอ่าน VIN number นะครับ นี่เป็นความสามารถเฉพาะตัวของ Autel นะครับ IM508 เครื่องก็กดตกลงได้หมายเลข VIN number มันก็จะเช็คให้ว่าเป็นระบบไหน ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ smart นะครับ เป็นแบบ Push Start ตัวนี้เป็นแบบ Push Start นะครับ เครื่องก็แจ้งว่า CRV แบบ Push Start กดใช่นะครับ แล้วก็สแกนสถานะ IMO นะครับ เปิดกุญแจโดยการกด Start 2 ครั้งโอเค เราเมื่อกี้เรากดไปแล้วนะครับ กดไปแล้ว2ครั้งเพื่อ on นะครับ ก็กดว่าใช่ เครื่องกำลังสื่อสารกับระบบนะครับ เครื่องสแกนแล้วก็พบว่ากุญแจในระบบมี2ดอก สถานะ IMO ปกติมากครับ รถคันนี้ไม่มีอะไร ไม่มี fault ไม่มี DTC อะไรทั้งสิ้นนะครับ โอเคในกุญแจมี2ระบบเราอยากจะเช็คว่าระบบ ข้อมูล IMMO เป็นยังไงเราก็กดดูได้ครับมันก็จะมีรายละเอียดว่ากุญแจตัวนี้ เป็นไปได้มีชิป4647นะครับมีหลายรุ่นของเราน่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ ตำแหน่งของ OBD ตรงไหนอะไรพวกนี้นะครับ อันนั้นเรามาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับการเพิ่มกุญแจแบบแนะนำนะครับตัวนี้เป็นคีย์หายหมดเราเพิ่มกุญแจเฉยๆแล้วก็กดเพิ่ม นะครับ เรากดเริ่มเลยนะครับเพราะมันจะมีตำรับขั้นตอนให้ กดดำเนินการเลย เครื่องกำลังสื่อสารกับยานพาหนะอยู่นะครับ เครื่องบอกให้ปิดนะครับ ให้ปิดสวิตช์แล้วก็ปิดสวิตช์นะครับ วางกุญแจที่เรียนรู้แล้วไว้ในรถแล้วนำกุญแจอื่นทั้งหมดออกจากรถให้ห่างประมาณอย่าง2 เมตร ฉะนั้นเราต้องเอากุญแจ ที่เหลือคือตัวนี้ทิ้งไว้ ตัวนี้เอาออกนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เรานำกุญแจตัวที่สร้างนะครับออกไปแล้วนะครับนอกรถเหลือตัวที่เป็นตัว original นะครับตัวที่ใช้ได้อยู่ในรถนะครับ โอเคเราก็กดตกลง คุณนะครับเปิดสวิตช์นะครับ ก็แล้วก็ on สวิตช์นะครับกด2ครั้ง ให้หน้าปัดขึ้นนะครับ ตอนนี้การเขียนกุญแจสำเร็จแล้วนะครับ
GPS ได้เชื่อมต่อแล้ว
เครื่องแจ้งว่าต้องการจะเขียนกุญแจต่อหรือไม่เรากดว่าใช่นะครับ เครื่องบอกให้เอากุญแจทั้งหมดนะครับทั้งหมดตอนนี้เรามีตัวนี้เราก็เอาออกไปนะครับ เอาออกนอกรถนะครับ ทั้งหมดเลย กดตกลงนะครับ ก็นำกุญแจตัวใหม่นะครับที่จะเรียนรู้เข้ามา เรานำกุญแจตัวใหม่นะครับ เรานำกุญแจตัวใหม่นะครับที่จะทำเพิ่มตัวนี้นะเข้ามานะครับ แล้วกดตกลง เครื่องแจ้งว่าการเรียนรู้ประสบความสำเร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็กดตกลง เครื่องบอกให้ปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ ปิดสวิตช์นะครับ เครื่องบอกให้เปิดสวิตช์นะครับ อ๋อสวิตช์แล้วก็กด2ครั้ง เครื่องแจ้งว่าไฟสถานะ EMO เนี่ยตอนนี้ ดับนะครับ ตอนนี้ดับแล้วนะครับ ที่เขาเช็คเพราะว่าตอนนี้ดอกในรถเราเหลือแต่ดอกใหม่นะครับถ้าดับแสดงว่าตัวนี้น่าจะโปรแกรมเข้าไปแล้ว ก็ใช่นะครับ เครื่องบอกให้ปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ปิดสวิตช์ เครื่องบอกให้เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็กด2ครั้ง การลงทะเบียนเสร็จสิ้นแล้วครับเครื่องกรุณาปิดกุญแจแล้วก็ปิดกุญแจนะครับ ก็ตรวจสอบนะครับการใช้งานนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับโปรแกรมตัวใหม่เรียบร้อยแล้ว โอเคก็ลองทดสอบการสตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ลองทดสอบการกดรีโมทกันก็ได้ นะครับ ตัวใหม่นะครับ ทดสอบการสตาร์ทนะครับเราก็ กดเหยียบเบรกกดสตาร์ท ตัวนี้ก็เรียบร้อยนะครับตัวใหม่ก็สามารถสตาร์ทได้นะครับ ก็เห็นว่าขั้นตอนนะครับการสร้าง smart key โตโยต้าสังเกตนะครับหลังจากที่เรา สร้างแล้วเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายจะแจ้งว่ากุญแจนี้เป็นตัวที่3เลยนะครับ ก็เข้าเป็นตัวที่3เพราะเดิมมี2ตัวนะครับ จะเห็นว่าขั้นตอนนะครับการสร้าง smart key นะครับด้วยตัว IK ของ Autel นะครับและโปรแกรมด้วย IM508 ไม่ยากเลยนะครับง่ายๆเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับช่วงนี้บริษัทมีเซลล์นะครับประจำปีสนใจก็ มีลดราคาถึง 40% นะครับสำหรับ IM508 นะครับสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ยังไงรบกวนสนับสนุนพวกเราและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่ทำวิดีโอนี้ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ